สวัสดีครับ พบกันช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้ เราจะมาพูดถึงหุ้น KGI นะครับถามถึงเข้ามาหลายท่านนะครับ KGI ร่วงเยอะมากนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งเบื้องต้นผมก็ตอบคำถามไปบ้างนะครับ 2-3 ท่านขอเข้ามานะครับ ขอพื้นฐาน KGI หน่อยนะครับ เรามาดูกันจากงบการเงิน แล้วก็กราฟเทคนิค KGI บริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดนะครับ ราคาล่าสุดนะครับ2บาท96 ตังค์ จากนั้นนะครับผมก็ไปดู ตัวธุรกิจภาพรวมเล็กๆ น้อยๆนะครับ ตรงนี้ พบว่า PE ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเราดูจาก PE ล่าสุด แต่ผลตอบแทนนี่ปันเยอะนะครับ 11% Price per book ก็น่าสนใจนะครับ ใกล้ๆ 1 นะ ถ้าต่ำกว่า 1 ได้ยิ่งดีนะครับ Market Cap 5,000 ล้านนะครับ 5,800 ล้านนะครับ ธุรกิจการเงินนะครับ เงินทุนและหลักทรัพย์ นะครับ ราคา พา 1 บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวธุรกิจนะครับ KGI ดูจากเว็บไซต์นะครับ ทีนี้ระหว่างรอโหลดนะครับ เราก็มาดู ข่าวกันก่อนนะครับ หัวข้อข่าว ล่าสุดไตรมาส ตอนนี้คือเป็นงวดครึ่งปีนะครับงวดครึ่งปี เรามาดูกันนะครับ พบว่านะครับ 10 ตังค์นะครับ ถ้าเราเทียบกันกับไตรมาสก่อนก็คือ 10 ตังค์เท่ากันนะครับ 10 ตังค์เท่ากัน แต่ถ้าเราดู 6 เดือนนะครับ 6 เดือนนี้ขาดทุนนะ 6 เดือนนี้ขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องไปดูนะว่ามันขาดทุนเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวต้องไปเจาะ ในงบดูนะครับ เทียบกันแล้วกับปีก่อนนะครับที่ 25 ตังค์นะ ถ้าเราอารมณ์ประมาณทั้งปีน่าจะได้สัก 50 ตังค์ นะครับ 50 ตังค์พื้นฐานอยู่ที่ 5 บาทนะครับ แต่ถ้าเราดูไตรมาสล่าสุดนะครับที่ 10 ตังค์ ถ้าทุกไตรมาสได้ 10 ตังค์นะครับ 4 ไตรมาสก็คือ 40 ตังค์ คูณด้วย PE 10 เท่าเราจะได้ประมาณ 4 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นฐานอาจจะอยู่แถวๆ4บาท 5 บาท ของหุ้นตัวนี้ในภาวะปกตินะครับ ภาวะปกติ เรามาดูกำไรสะสมนะครับกำไรขาดทุนสะสมตัวนี้ก็ถือว่าโอเค 2,000 กว่าล้านนะครับ ในส่วนของรายได้เองก็ ถือว่าเติบโตนะ ครับ ขาดทุนจาก การซื้อขายหลักทรัพย์นะครับ กำไรจากการซื้อขายหลักทรัพย์นะครับ ปีอื่นๆเนี่ยมีกำไรนะครับ มีกำไร ซึ่งมาปี 61 ปี 62 นะครับ รู้สึกจะขาดทุนนะ ไม่ใช่แต่รายย่อยนะครับ บริษัทหลักทรัพย์เองก็ขาดทุนนะครับ ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ ขนาดเขามีข้อมูลมีทรัพยากรเยอะแยะนะครับ มีบุคลากรที่เก่งๆเยอะนะครับ ก็ยังซื้อขายหลักทรัพย์ขาดทุนเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เราเป็นรายย่อยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ นี่ก็คือผมเชื่อว่าจุดหนึ่งที่ทำให้งบออกมาขาดทุนนะครับ ล่าสุดก็คือขาดทุนไป700กว่าล้านนะครับ แล้วก็ รวมค่าใช้จ่ายเองค่าใช้จ่ายจริงๆก็ลดนะครับถ้าเทียบกันกับปีก่อนๆนะครับ ทีนี้ รายได้เองก็ถือว่าลดไปเยอะนะครับจาก 1,700 รายได้เองก็500 ล้านนะครับหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ ขาดทุนนะครับ แล้วก็ปีนี้รู้สึกว่าจะหักค่าเสื่อมไปเยอะนะครับ75 76ครับ76 ล้านนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็หักค่าเสื่อมเองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ 40-50 ล้านเองนะครับ60 ล้านปีนี้ก็ถือว่าเยอะเป็นพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็คือมาจากการซื้อขายหลักทรัพย์ที่ขาดทุนนะครับ อย่างอื่นก็ยังคงโอเคดูดีนะครับทีนี้มาดูเรื่องของจังหวะกราฟบ้างครับ หุ้น KGI จังหวะกราฟตอนนี้เองก็ถือว่าถ้าดูจากกราฟ indicator นะครับกราฟเดือนผมมองว่าจุดนี้ก็คือเป็นโซนซื้อนะ มันลงมาเล่น ต่ำกว่า30นะครับก็คือเป็นโซนซื้อแต่ถ้าขึ้นเกินบนนี้นะครับผมมองว่าเป็นโซนขาย นะครับ เพราะฉะนั้นแถวนี้เองก็ถือว่าผมมองว่าเป็นโซนซื้อแต่มันอาจจะลงไปถึงเท่าไหร่นะครับต้องดูแนวรับนะ แนวรับจากกราฟก็คือตรงนี้ครับ 2.50 บาทนะเดี๋ยวผมบอกตรงนี้นะครับ2.50 บาทเป็นแนวรับ แรกนะครับแนวรับ2จุดนี้ครับ แถวๆ2บาท นะครับ แนวรับต่อไปก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้คือเราไม่รู้ว่ามันจะลงถึงเท่าไหร่นะครับนี่คือ เรื่องของตลาดหุ้นอนาคตเป็นอะไรที่เราไม่รู้นะครับเราคาดการณ์ยาก แต่สิ่งที่เราพอจะดูได้คือแนวรับแนวต้านถูกไหมครับแล้วก็สถิติจากกราฟไม่น่าจะลงไปต่ำกว่า2บาทนะครับ นี่คือถ้ามองแนวรับนะครับ แล้วก็พื้นฐานตอนนี้เองนะครับพื้นฐานเองตอนนี้ก็10 ตังค์ต่อไตรมาสนะครับ ถ้า4ไตรมาสก็คือ40 ตังค์เพราะนั้นก็4บาทนะครับผมมองว่าเป็นจุดที่ เป็นพื้นฐานนะต่ำกว่า4บาทก็เป็นโซนซื้อผมมองงั้นนะครับ เราจะดูธุรกิจตัวนี้ว่าเขาทำอะไรแล้วก็ ดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับงั้นก็ ไปดูจากตัวธุรกิจเพราะเราเข้าเว็บไม่ได้นะครับตอนนี้อินเทอร์เน็ตผมหลุดนะครับ ก็จะดูจากตรงนี้ จะตั้งนะครับเป็นนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะครับจำหน่ายหลักทรัพย์ เป็นธุรกรรมด้านอนุพันธ์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับการเงินการลงทุนต่างๆนะครับนี่คือตัวธุรกิจแต่ถ้าถามว่าก่อนหน้านี้ก็คือ เขาทำกำไรได้ดีนะครับธุรกิจที่ค่อนข้างที่จะ ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ 4-5 บาทนี่คือพื้นฐานที่เขาทำไว้นะ แต่ปัจจุบันเนี่ยพอขาดทุนตรงนั้นทำให้ งบออกมาในวูบเลยนะครับขาดทุนเยอะมากนะครับ แต่ถามว่าราคาแถวนี้ก็ถือว่าต่ำกว่าพื้นฐานนะครับทั้งในแง่ของ Market Cap เทียบกับสินทรัพย์ ในแง่ของกำไรต่อหุ้นนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวอาจจะกลับมานะครับ อนาคตข้างหน้าอาจจะกลับมา10 ตังค์ต่อไตรมาสก็ ทั้งปีก็40 ตังค์ก็คือ4บาทพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นต่ำกว่า4บาทก็ผมมองว่าเป็นโซนสะสมนะครับจากกราฟนะ แต่สิ่งเราไม่รู้คือมันจะลงมาถึงเท่าไหร่อันนี้คือเราไม่รู้นะครับแต่ว่าแถวๆนี้ก็ นะครับอนาคตถ้าไม่มีอะไรร้ายแรงรุนแรงก็อาจจะกลับมาได้นะครับหรือถ้าเรา แบ่งเป็นไม้รับไม้ซื้อนะครับ นี่คือไม้1ในการซื้อนะครับ ก็คือจุด ที่มันลงมาแตะนะครับ คือไม้1ต่อไปไม้2เราก็อาจจะซื้อแถวๆนี้นะครับ2.50 บาท ไม้3ไม้4เราก็อาจจะไปซื้อแถว2บาทเนี่ยนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือมุมมองความคิดเห็นของหุ้น KGI นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ